สวัสดีครับวันนี้ฟาร์มงอกงามชัยภูมินะครับ จะมาสอนวิธีการ ทำถังแช่นะครับ ถังแช่เบดดิ้งนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับก็คือ 1 ถังนะครับ อันนี้ถังเป็นถังขนาด200 ลิตรนะครับ200 ลิตร ใบละ500 บาทนะครับ ทีนี้ ต่อมาก็คือ ท่อนะครับ ข้อต่อเกลียวนอก6หุ่น1ตัวนะครับ แล้วก็ เกลียวใน6หุ่น1ตัวนะครับ แล้วก็ จุกอุด6หุ่นแล้วก็ท่อ6หุ่นนะครับ ท่อสั้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เราก็ เอาโฮซอนะครับ ดอกโฮซอ มาเจาะนะครับ โฮซอขนาด25 มิลนะครับ นี่ครับเจาะเข้าไปนะครับ เจาะเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอา ตัวเกลียวในกับเกลียวนอก ขันเข้าหากันนะครับ ก็เอา เทปพันเกลียวเนี่ย พันเกลียวแล้วก็ทำเป็นวงๆแบบนี้นะครับทำเป็นวงๆแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นแหวนนะครับ ทำแหวนไม่ให้น้ำมันซึมออกได้นะครับ นี่ก็เสร็จไปแล้วนะถังหนึ่งนะครับ ถังนี้ก็สามารถแช่ได้ประมาณ3กระสอบนะครับขี้วัว ทีนี้ผมเจอปัญหานะครับ ผมเจอปัญหา อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตะกร้านะครับ ตะกร้านี้เป็นตะกร้ากองนะครับ เอาแต่น้ำของขี้วัวนะครับ ผมเคยแบบไม่มีที่กอง ตันนะครับ ตันทำไงก็ตันครับ ผมก็เลย ซื้อตะกร้ามา10 บาทนะครับ ก็มาเจาะ เป็นรูให้มันพอดีกับ ไอ้ท่อตัวนี้นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ก็เวลาเราจะแช่เราก็ ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ปึ๊บแล้วก็เอาขี้วัวใส่ นะครับ ก็แช่เลยนะครับ ส่วนนี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับ ถังหนึ่ง
พ่อเหรอห่วงยาง
<laughs> ลูกสาวก็อยากช่วยครับ มันไม่ใช่ถังน้ำนะลูก
ก็ตะกร้าออก
มันถังแช่ขี้งัวนะคะ
ขี้งัวเหรอเอานั่นแหละเอาตะกร้าออก
โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ได้เลยลูก